เปิดแชทหวานระหว่างมายโตโน่ฝ่ายชายสุดเหี้ยมเรียกที่รักทุกคำทั้งที่อยู่เชียงใหม่ไปเยี่ยมหลานกับณิชาค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะเพชรอดีตคนรักของมายด์ค่ะออกมาเปิดใจในรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ 16 เมษายนโดยกล่าวถึงความสัมพันธ์ของมายด์กับพระเอกนักร้องชื่อดังอย่างโตโน่ภาคินที่ดูเหมือนจะล้ำเส้นเกินกว่าการเป็นเพียงเพื่อนร่วมงานทั้งที่ในเวลานั้นฝ่ายหญิงยังคบหากับตนอยู่ขณะที่วันนี้ค่ะ 17 เมษายนทางด้านของมายด์เนี่ยก็มาออกรายการโหนกระแสเปิดใจเล่ามุมมองของตนเองหลังจากที่เพชรได้พูดไปก่อนหน้านี้โดยมายเนี่ยก็เล่าว่าตลอดเวลาที่คบหากันมามายเป็นคนที่เอาใจใส่ดูแลเพชรมาตลอดแต่ด้วยนิสัยเพชรเวลาที่เขาโฟกัสกับอะไรสักอย่างทั้งเรื่องงานหรืออะไรก็ตามเขาจะไม่สนใจคนอื่นๆรอบตัวเลยรวมไปถึงการดูแลเอาใจใส่ในฐานะแฟนแต่เวลาทะเลาะกันเพชรจะเป็นคนอารมณ์ร้อนกว่าและมักจะเป็นคนบอกเลิกก่อนเสมอมายมองว่าความสัมพันธ์ในแง่ของการเป็นคู่รักระหว่างมายกับเพชรมันกำลังแย่ลงไปเรื่อยๆถ้ารอให้นานกว่านี้ก็คงจะเอาความรู้สึกดีๆกลับมาไม่ได้อีกมายตัดสินใจบอกเลิกเพชรตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2567 ซึ่งก็เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่มายเป็นฝ่ายบอกเลิกสำหรับมายในมุมมองของมายเรื่องราวความสัมพันธ์ของมายกับเพชรมันจบตั้งแต่ตอนนั้นแต่ที่เขามาขอร้องมาขอให้เราให้โอกาสเขาอีกครั้งเราก็ตกลงให้โอกาสทั้งให้โอกาสเพชรและให้โอกาสตัวเองด้วยแต่มุมมองของเพชรที่บอกว่ายังไม่เลิกกันยังพูดคุยกันยังทักหากันเอาแชทเอาอะไรมาเปิดก็เป็นมุมของเขายืนยันว่ามายห่วงใยในฐานะคนที่เคยรักกันกับเพื่อนๆมายก็ห่วงแบบนี้ส่วนสรรพนามที่เรียกเพชรว่าที่รักในไลน์จนถึงวันที่เกิดเรื่องก็เพราะเป็นความเคยชินที่เรียกกันมาแบบนี้อยู่แล้วจึงไม่ได้เปลี่ยนสรรพนามยืนยันว่าที่ยังอยู่ด้วยกันแม้จะเลิกกันไปหลายเดือนแล้วเป็นเพราะยังมีหลายเรื่องที่ยังต้องใช้ด้วยกันเรื่องคอนโดเรื่องรถอะไรต่างๆมันยังเลิกกันแบบขาดไม่ได้ในทันทีขณะที่ช่วงหนึ่งนะคะได้มีการเปิดแชทหวานระหว่างมายกับโตโน่อีกด้วยค่ะซึ่งในแชทนะคะก็มีข้อความสุดหวานตลอดแทบทุกคำค่ะโดยในแชทนะคะโตโน่ค่ะทักไปบอกว่าสวยจังครับฝ่ายหญิงก็ส่งสติกเกอร์กลับมานะคะส่วนโตโน่เนี่ยก็บอกว่าสวยมากๆชื่นใจครับฝ่ายหญิงนะคะบอกว่าอย่าชมบ่อยเดี๋ยวผมเขินฝ่ายโตโน่นะคะก็บอกว่าพูดเรื่องจริงครับแชทต่อมานะคะฝ่ายโตโน่บอกว่าไมค์ติด M150 มาด้วยนะฝั่งไมค์ก็บอกว่าได้เลยครับเอาอะไรเพิ่มอีกเปล่าฝั่งผู้ชายอย่างโตโน่นะคะก็บอกว่ามีไม้ก็พอแล้วนะครับไม่ได้ต้องการอะไรอีกฝั่งผู้หญิงก็ตอบกลับมาว่าปากหวานจริงๆเลยฝั่งผู้ชายก็เลยบอกว่าผมพูดจริงทำจริงตลอดนะแชทต่อมาค่ะฝั่งผู้ชายก็บอกว่าทำงานก่อนทำงานก่อนคิดถึงนะไมค์ฝั่งผู้หญิงตอบว่าโอเคค่ะส่วนฝั่งผู้ชายนะคะก็บอกว่าพรุ่งนี้พี่กลับจากเชียงใหม่พี่ไปหานะคิดถึงไปหาหลานก่อนฝั่งผู้หญิงตอบว่าค่ะแชทต่อมานะคะผู้ชายบอกว่าเดี๋ยวไปหาช็อกโกแลตแป๊บฝั่งหญิงนะคะบอกว่าไม่เป็นไรก็ได้นะคะพี่พักบ้างเดี๋ยวเหนื่อยนะคะฝั่งผู้ชายบอกว่าพี่เอาไปให้แป๊บเดียวน่าจะค่ำๆนะฝั่งหญิงก็ตอบกลับมาว่าโอเคครับฝั่งชายบอกว่าปวดท้องไหมฝั่งผู้หญิงตอบกลับมาว่าปวดแต่ทนได้ค่ะเพราะปวดมาทุกเดือนฝั่งชายพิมพ์กลับมาว่าคิดถึงไหม นอกจากนี้นะคะก็ยังได้มีบทสนทนาเพิ่มเติมค่ะซึ่งเป็นแชทที่เหมือนว่ากำลังจะเริ่มทำงานนะคะระหว่างมายด์กับโตโน่ด้วยอีกค่ะบอกว่าตอนนี้พี่มาเป็นประธานสโมสรเกษตรมายด์มาคอยช่วยคิดช่วยจำไหมเวลาพี่ไปทำงานตอนนี้พี่เมย์ที่เป็นผู้จัดการแกหนักฝั่งผู้หญิงนะคะตอบว่าได้เลยค่ะหนูต้องทำอะไรบ้างคะฝั่งผู้ชายบอกว่าทำทุกอย่างมายด์สามารถขับรถได้ด้วยไหมฝั่งผู้หญิงบอกว่าขับรถได้ค่ะชอบขับผู้ชายก็ตอบกลับมาว่าเยี่ยมเลยแชทต่อมานะคะฝั่งผู้ชายบอกว่างานไม่เยอะแล้วลำบากไหมหรือว่ามาอยู่ได้เป็นห่วงฝั่งผู้หญิงตอบกลับมาว่าพออยู่ได้ค่ะปกติเดือนมกรางานอีเวนต์จะน้อยมากดีหน่อยเดือนที่แล้วมีงานเยอะอยู่ก็เลยใช้เงินเก่าค่ะเป็นแบบนี้ทุกปีฝั่งผู้ชายตอบกลับมาว่าอ้อ17มารับพี่ไปฟิตเนสแล้วก็เข้าสนามบอลนะบ้านอยู่แถวไหนนอฝั่งผู้หญิงตอบกลับมาว่าพรุ่งนี้ให้หนูไปรับกี่โมงดีคะฝั่งผู้ชายบอกว่าเที่ยงครึ่งครับเดี๋ยวพี่แชร์ location ให้ผู้หญิงก็ตอบกลับมาว่าได้เลยค่ะฝั่งผู้ชายบอกว่ามายส่ง ID ไลน์มาให้พี่ทีนะครับขณะที่มายนะคะก็ยังบอกในรายการอีกด้วยว่าเมื่อบอลหรือว่าทางด้านกัปตันเนี่ยมาจีบแล้วโตโน่ทักหามายด้วยนะคะบอกว่าให้ดูดีๆนะเพราะบอลเขาคบแต่เด็กมายไม่เหมาะกับเขาหรอกมายต้องคบกับคนที่โตกว่าซึ่งมายนะคะก็บอกถึงเรื่องนี้ค่ะบอกว่าคือตอนแรกมายก็คิดว่าเขาคงเป็นห่วงแต่มารู้ตอนหลังว่ามันชัดเจนว่ามันคือหวงนั่นไงสวยไปอีกมีแต่ผู้ชายเนี่ยแย่งเธอกันจริงๆนะคะ